สวัสดีจ้าพี่น้อง เห็ดหยังนี่ เห็ดดินบ่ มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำกัน นี่ มันถืกฝนพี่น้อง งามอยู่ เด้อ มาเก็บเห็ดนำกัน โอ้ พี่น้อง สองดอกเลย เห็ดถืกฝน สิบ่ค่อยงามปานใด โอ้ย ตายตาย กะเปียหมดนี่ ดอกนี้เป็นเสียแล้ว ปล่อยเขา เอาได้บ่นี่ เปียแล้วบ่ โอ้ย เปียแล้วดอกนี้ เอ้ย ดอกงามคัก ถืกฝน เอ้า ยังมีน้องอยู่ มีดอกเล็กอยู่ นี่ยังเอิ้นให้ยัง
เดี๋ยวหาเจ้าของก่อน
อ๋อ